สวัสดีครับเพื่อนๆที่พบปัญหาสัญญาณเน็ตกากนะครับ สัญญาณเน็ตอ่อนนะครับ เน็ตไม่ค่อยดี ping สูงนะครับ เล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับ ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันที่จะช่วย แก้ปัญหานี้นะครับ อย่างง่ายๆเลยนะครับ เป็นแอป VPN นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งระบบ Android และ iOS เลย PandaVPN Pro นะครับ ให้โหลดตัว Pro มานะ ถึงจะขึ้นว่า Pro นะครับ แต่ว่าช่วงที่เราใช้งาน 3วันแรกเนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรีก่อน แอปตัวนี้ที่ผมแนะนำเพราะว่าเขามีโหมดที่ปรับแต่งมาสำหรับพวกเกมนะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมดังที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะฮะมันก็จะ แล้วก็ใครที่ชอบดูพวกสตรีมมิ่งนะครับเว็บไซต์นะครับ หนังเกาหลีหรือ Netflix อะไรพวกนี้ก็จะมี เซิร์ฟเวอร์เฉพาะนะฮะที่เราสามารถดูได้จากในตัวแอปเลยนะครับ ว่าเหมาะกับการใช้งานเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนนะฮะโอเค เราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับเปิดขึ้นมานะฮะ PandaVPN Pro นะครับอันนี้เขาจะขายของก็เดี๋ยวเรากดออกไปก่อนนะฮะตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเลือกเซิร์ฟเวอร์เองให้กดดูที่ Smart Connect เนี่ยนะครับ กดเข้ามานะฮะก็จะเห็นนะครับเขาจะเรียง จาก ping ต่ำๆเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถดูได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไร ถ้ามีตัว หนังสือเขียนไว้นะฮะตรงนี้ก็คือเหมาะกับแอปพลิเคชันพวกนั้นเพื่อนก็สามารถเลือกดูอย่างใครดูหนังเกาหลีดู Netflix นะครับก็พยายามเลือก อันที่เขามีเขียนไว้นะครับ มันจะเหมาะกับการใช้พวกนี้นะฮะตรงนี้ใครจะโหลดบิตอะไรพวกนี้ก็ดูนะครับ ก็จะมีบอกอยู่นะฮะแต่ว่า ถ้าใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่ต้องเข้ามาหน้านี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดได้ที่ หน้าแรกเลยนะฮะให้มันเลือกเป็น Smart Connect แบบนี้ไว้นะฮะหน้าที่ของเราก็คือกด ผลักตัวฟังสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมานะครับโอเค แล้วกดดันขึ้นไปเลยนะครับ แอปจะทำงานอัตโนมัตินะครับเขาจะบอกว่าจะต่อ VPN นะ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะต่อไปเลยนะฮะถึงแม้ว่าเราจะ ใช้งานฟรีนะฮะก็อย่างที่ผมบอก3วันแรกใช้งานฟรีนะฮะเราก็ลองใช้งานดูนะฮะถ้าถูกใจจะได้ ซื้อโปรต่อหรือว่าอะไร เดี๋ยวผมจะลอง test speed ให้ดูนะฮะอันนี้ลองต่อมาแล้วนะครับ เขาก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์นะฮะที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ อันนี้เขาก็เดี๋ยวจะลอง test speed ให้ดูนะครับตอนนี้เขาก็ต่อมาที่ตัวสิงคโปร์เพราะว่า VPN ของเราเชื่อมมาที่เซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ที่สุดก็คือสิงคโปร์นะฮะตรงนี้เดี๋ยวจะ test speed ให้ดูนะครับ ก็ speed ก็จะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับการเอาไปเล่นเกมออนไลน์หรือ ดาวน์โหลดไฟล์ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ ความเร็วของเซิร์ฟเวอร์ ในแต่ละช่วงเวลาที่เรา connect ด้วยนะฮะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆได้ speed ไม่สูงเนี่ยก็อาจจะลองไปเลือกเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นนะฮะที่ ping ต่ำกว่านะครับอย่างตอนนี้ผมให้มันเลือกอัตโนมัตินะครับ ก็ ตัวนี้เขาเลือกมาที่เซิร์ฟเวอร์ที่สิงคโปร์นะครับ เราอาจจะลองเลือกเซิร์ฟเวอร์อื่นเอาเองได้นะฮะก็คือกด ปิด เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้มานะฮะแล้วก็เราเลือกเองนะครับ สมมุติว่าจะเลือกอันที่ ping ต่ำๆสุดนะสมมุติว่าผมเลือกเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่4นะครับเพราะว่า ping ที่ 31 นะครับ บางทีเราเลือกอาจจะได้ ping ที่ต่ำกว่าหลังจากนั้นเราไปลอง test speed ดูนะครับ ว่าจะได้ speed ดีกว่าเดิมไหมนะครับ นี่นะฮะลองกดดูนะครับ เห็นไหมฮะเลือกเองนะครับ <laughs> เราเลือกเองบางทีอาจจะได้สิ่งที่มัน เป็นผลลัพธ์ที่ดีกว่าให้แอปเลือกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเลือกตัวไม่ใช่ตัวที่เร็วที่สุดมานะครับ บางทีเราอาจจะไว้วางใจตัวแอปพลิเคชันไม่ได้ 100% นะครับวันนี้ต้องไปลองทดสอบดูเอาเองนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ ตัวไหนเนี่ยที่เหมาะกับเน็ตของเรานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเห็นว่าผมเลือกเองเนี่ยก็จะเร็วกว่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้งานได้ฟรีในช่วง 3 วันแรกนะครับ ก็เนี่ยฮะ ยังไงก็อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันดูนะครับ ผมคิดว่าเป็นแอปตัวหนึ่งเลยที่ต่อได้เร็วดีนะฮะแล้วก็ง่ายแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์เยอะนะครับ interface การใช้งานก็ ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ มีบอกด้วยว่าเหมาะกับการใช้งานแอปพลิเคชันประเภทไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ออกแบบฟังก์ชันมาลด ping พวกเกมนะครับ โดยเฉพาะนะฮะก็ลองใช้งานดูนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ